สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปผจญภัยในโลกของพืชดอกกันนะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าจากดอกไม้สวยๆเนี่ยมันกลายเป็นต้นใหม่ได้ยังไง คือมันเป็นการเดินทางของชีวิตที่น่าทึ่งมากๆเลย เราจะไปดูกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยครับ นี่แหละครับคำถามสำคัญของเราในวันนี้เลย คือพืชดอกเนี่ยเขาใช้ดอกไม้ในการสืบพันธุ์ยังไงกันแน่ มันไม่ใช่แค่สวยงามนะ แต่มันมีกลไกที่ซับซ้อนและฉลาดมากๆ ซ่อนอยู่ข้างใน ซึ่งเรากำลังจะไปไขคำตอบกัน เอาละครับ ทุกอย่างเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้น และสำหรับพืชดอกแล้ว จุดเริ่มต้นนั้นก็คือ การถ่ายเรณูครับ มันคือการเดินทางครั้งแรกของชีวิตใหม่เลยนะ เป็นขั้นตอนที่ถ้าไม่มีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้เลย แล้วการถ่ายเรณูที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อ่า พูดง่าย ๆเลยนะครับ มันก็คือการที่ละอองเรณู ซึ่งเปรียบเหมือนเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะครับ มันต้องเดินทางจากส่วนที่เรียกว่าอับเรณู ไปตกลงบนยอดเกสรเพศเมียให้ได้ เพื่อที่ทั้งสองจะได้เจอกัน แล้วก็เกิดการปฏิสนธิต่อไป กระบวนการของมันก็มีอยู่ สอง สเต็ปง่ายๆ แต่สำคัญสุดๆ เลยครับ ขั้นแรกเลยคือ เรณูต้องถูกปล่อยออกจากอับเรณูก่อน แล้วจากนั้นในขั้นที่ สอง เรณูที่ลอยไปเนี่ยก็ต้องไป landing หรือไปตกลงบนยอดเกสรเพศเมียให้ได้พอดีเป๊ะ คิดภาพตามนะครับ มันเหมือนบริการส่งพัสดุเลยนะ คือต้องส่งของชิ้นสำคัญมากๆ ให้ไปถึงมือผู้รับให้ได้อย่างถูกต้อง โอเค แล้วพอพัสดุของเราไปถึงที่หมายแล้วไงต่อล่ะ ทีนี้ล่ะครับจะเข้าสู่ขั้นตอนที่เรียกว่า การปฏิสนธิ ซึ่งเป็นโมเมนต์สำคัญมากๆเลยนะ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่ชีวิตใหม่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นมาจริง ๆ แล้ว ใช่เลยครับ เราก็ต้องอยากรู้กันต่อใช่ไหมล่ะครับว่า เอ๊ะ แล้วพอเรณูไปถึงยอดเกสรเพศเมียแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น ตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดเลย คำตอบก็คือการปฏิสนธินี้เองครับ ที่เป็นตัวจุดประกายให้เกิดการสร้างเมล็ดและผลขึ้นมา ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะครับ ก็เหมือนกับดอกแอปเปิลที่พอได้รับการผสมเกสรแล้ว สุดท้ายก็จะกลายเป็นผลแอปเปิลให้เรากินกันนั่นแหละครับ มันคือผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากๆ แต่ว่านะครับ ความพิเศษของพืชดอกเนี่ยมันยังไม่หมดแค่นั้น มันมีสิ่งที่เรียกว่าการปฏิสนธิซ้อนด้วย คือมันเจ๋งตรงที่ว่าไม่ได้ปฏิสนธิแค่ครั้งเดียวจบ แต่ทำพร้อมกันถึงสองครั้งเลย ครั้งแรกเนี่ยเพื่อสร้างตัวอ่อนของพืชขึ้นมา ส่วนครั้งที่สองก็เพื่อสร้างอาหารเอาไว้เลี้ยงตัวอ่อน โอ้โห มันเหมือนกับการเตรียมข้าวกล่องไว้ให้ลูกน้อยเลยนะครับ คือเตรียมพร้อมทุกอย่างตั้งแต่ยังไม่เกิด พอมีเมล็ดกับผลแล้ว คิดว่าเรื่องจบหรือยังครับ ยังเลย ภารกิจยังไม่สิ้นสุดครับ เพราะต่อจากนี้คือการเดินทางครั้งใหม่ นั่นก็คือการกระจายเมล็ดครับผม ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของเมล็ดพืชก็ได้เลยนะ ก็น่าคิดนะครับว่าว่าแล้วเมล็ดพืชที่เป็นเหมือนนักเดินทางตัวจิ๋วเนี่ย มันจะออกไปท่องโลกกว้าง ไปหาบ้านใหม่ในที่ต่างๆ ได้ยังไง ในเมื่อมันไม่มีขา เดินเองก็ได้ แล้วมันจะไปได้ยังไงล่ะ โอ้โห บอกเลยว่าพวกมันมีตัวช่วยเพียบ คือธรรมชาติฉลาดมากครับ บางชนิดก็อาศัยให้สัตว์ต่างๆ มากินผลเข้าไป แล้วก็ไปอึเมล็ดไว้ที่อื่นไกลๆ บางชนิดก็มีปีก หรือเบามากจนลอยไปกับลมได้สบายๆ หรือบางชนิดก็ลอยไปกับน้ำได้เลยนะ ที่พีคไปกว่านั้นก็มีนะ คือผลของมันแตกโพะละออกมาเอง แล้วก็ดีดเมล็ดกระจายออกไปเลย โห กลยุทธ์แต่ละอย่างนี่สุดยอดจริง ๆ เดินทางมาไกลเลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงบทสุดท้ายของการผจญภัยครั้งนี้ นั่นก็คือการงอกครับ เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตใหม่จะได้เริ่มต้นขึ้นจริง ๆ เหมือนกับที่บอกเลยค่ะว่า จุดสิ้นสุดของการเป็นเมล็ด ก็คือจุดเริ่มต้นของการเป็นต้นไม้ต้นใหม่นั่นเอง และนี่คือคำถามสุดท้ายที่จะปิดท้ายเรื่องราวของเราครับ ว่าอะไรกันนะ ที่เป็นเหมือนสวิตช์เปิด ปลุกให้เมล็ดพืชที่ดูเหมือนไม่มีชีวิตเนี่ย ตื่นขึ้นมา แล้วก็งอกเป็นต้นใหม่ได้ จริงๆ แล้วเคล็ดลับมันอยู่ที่ สาม ปัจจัยสำคัญนี้เลยครับ หนึ่ง คือน้ำ สอง คือแก๊สออกซิเจน และ สาม คืออุณหภูมิที่พอเหมาะพอดีครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เมล็ดได้รับทั้ง สาม อย่างนี้ครบ นั่นแหละครับคือสัญญาณว่าได้เวลาเติบโตแล้ว แต่ถึงแม้ว่าทุกต้นจะต้องการ สาม อย่างเหมือนกันนะ วิธีการงอกของมันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวครับ อย่างพืชใบเลี้ยงคู่กับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ก็จะมีสไตล์การงอกเป็นของตัวเอง ซึ่งมันก็โชว์ให้เห็นเลยว่า โลกของพืชเนี่ยมีความหลากหลายสูงมากๆเลย และจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องไม่ลืมนะครับว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย พืชไม่ได้ทำเองคนเดียวทั้งหมดนะ มันมีผู้ช่วยครับ ตั้งแต่แมลงตัวเล็กๆ อย่างผึ้งไปจนถึงนก สัตว์ต่างๆ ทุกชีวิต ล้วนมีบทบาทที่ช่วยให้พืชขยายพันธุ์ต่อไปได้ มันคือระบบนิเวศที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกอย่างทำงานร่วมกัน แต่ลองคิดดูสิครับ พืชต้นหนึ่งเนี่ยสร้างเมล็ดได้เป็นพันเป็นหมื่นเมล็ดเลยนะ แต่สุดท้ายแล้วอาจจะมีแค่ไม่กี่เมล็ดเท่านั้นที่รอดแล้วก็เติบโตขึ้นมาได้จริง ๆ มันก็เลยน่าคิดนะครับว่า ท่ามกลางอุปสรรคสารพัดเนี่ยชีวิตใหม่มันเริ่มต้นขึ้นมาอย่างแท้จริงได้ยังไงกัน นี่แหละครับ คือความมหัศจรรย์ของวงจรชีวิตในธรรมชาติ ที่ทั้งสวยงามแล้วก็แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อเลย